คุณทักษิณเนี่ยเปิดใจกับสื่อญี่ปุ่นค่ะ บอกว่าพร้อมกลับมาติดคุกในไทย อยากใช้ชีวิตที่เหลือกับครอบครัว โอ้โห เราไปดูกันนะคะ อ่ะ อันนี้คือข่าวที่สำนักข่าวเกียวโดและสำนักข่าวนิเคอิประเทศญี่ปุ่นรายงานบทสัมภาษณ์ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ ในระหว่างที่เดินทางไปเยือนญี่ปุ่น คุณทักษิณบอกว่าระบุรอคอยเวลาที่จะได้เดินทางกลับประเทศไทย ซึ่งอาจจะเป็นภายในปีนี้ แล้วก็พร้อมที่จะจำคุกแลกกับการได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับครอบครัว ไม่ว่าผลเลือกตั้งในครั้งนี้จะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม อันนี้ข่าวใหญ่นะคะเนี่ย คุณทักษิณบอกว่าตอนนี้ผมติดคุกมา สิบแปด สิบหก ปีแล้ว คือคุณทักษิณเนี่ยบอกว่าตอนนี้ผมติดคุกใหญ่มา สิบหก ปีแล้ว เพราะพวกเขากีดกันไม่ให้ผมอยู่กับครอบครัว ผมทรมานมานานมากแล้ว ถ้าผมต้องไปทนทุกข์ในคุกเล็กอีกก็ไม่เป็นไร แม้มันจะไม่ใช่ราคาที่ผมจำเป็นจะต้องจ่าย แต่ผมยอมจ่ายและผมอยากอยู่กับลูกๆหลานๆ ผมควรใช้เวลาที่เหลือในชีวิตกับลูกๆหลานๆ นี่คือสิ่งที่คุณทักษิณกล่าวนะคะ ส่วนเรื่องความปลอดภัยของเขาก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องนำมาพิจารณาค่ะ เพราะว่าเขาเผชิญกับความพยายามในการลอบสังหารมาแล้ว สี่ ครั้งเมื่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ยืนยันว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรมไม่ใช่ทางเลือกเพื่อพาเขากลับบ้าน คุณทักษิณให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าผมบอกกับลูกสาวว่าอย่ายอมให้พรรคเพื่อไทยผลักดันให้มีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับผม เพราะมันไม่จำเป็น คนที่ต่อต้านผมจะไม่พอใจและกฎหมายต้องมีไว้สำหรับทุกคนไม่ใช่เพื่อคนคนเดียว ไม่เหมือนรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นมาเพื่อให้ทหารสามารถครองอำนาจอยู่ต่อไปค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณทักษิณกล่าวนะคะ คุณทักษิณก็ยังยืนยันด้วยบอกว่าการกลับมารับโทษจำคุกไม่ถือว่าเป็นการทรยศต่อผู้สนับสนุนที่ต่อสู้เพื่อเขาทั้งในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านๆมา แล้วก็การชุมนุมมากมายที่เกิดขึ้น เพราะเขาไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยทำผิด แต่เป็นเพราะอคติของระบบในอดีตที่รังแก แต่ตอนนี้เขาก็อายุมากแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องใช้ชีวิตที่เหลือกับลูกๆ คุณทักษิณบอกทิ้งท้ายค่ะ บอกว่าผมอยากกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัว พวกเขาและผมต่างทนทุกข์กันมามากแล้วค่ะ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.